ก็สวัสดีด้วยครับผมสำหรับใครที่เข้ามารับชมนะครับผมอยู่กับผม WorshipballTV นะครับตอนนี้ผมกำลังเดินทางไปหาแม่นะครับที่จังหวัดมันดอลนะครับผมซึ่งตอนนี้เรากำลังเดินทางโดยใช้เวลาประมาณ 30 นาทีเพื่อที่จะไป ท่าเรือนะครับแต่ปัญหาอยู่ที่ว่าไม่รู้ว่าเรือนี่จะออกกี่โมงเนี่ยเพราะไม่ได้เช็คไว้นะครับตอนนี้ผมก็ขึ้นรถมากับน้าแล้วครับน้าก็ชื่อว่าน้าเจนครับกำลังจะไปส่งผมที่ท่าเรือตอนนี้เดี๋ยวผมจะสัมภาษณ์น้าเจนหน่อยนะครับเพราะว่าไม่ได้เจอกันนานมากนะครับโอเค น้าเจนครับ
ครับสวัสดีครับลูก
สวัสดีด้วยนะครับรู้สึกไงครับกับโควิดตอนช่วงเนี้ย
เอ้ยเหนื่อยมากน่าเบื่อมากเลย มันนานเกินอ่ะ มันน่าจะ over ได้แล้วอย่างเงี้ยขอให้ วัคซีนมาเร็วๆอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่ามันนานเกินไปแล้วเนาะ
ใช่ใช่ใช่มันค่อนข้างที่แบบว่าคนก็จะป่วยไปเยอะกว่านี้อ่ะป่วยจิตไม่ใช่ป่วยอะไรหรอก
แล้วอยากกลับเมืองไทยบ้างไหมครับ
โอ้อยากมากเลยคิดถึงบ้านคิดถึงอาหารคิดถึงทุกอย่างเลยลูกคิดถึงหมดเลยอ่ะ
แล้วก็ นะครับก็แล้วเจนมีอะไรจะฝากถึงคนที่เขาอยากที่จะมาอยู่ประเทศ Norway บ้างหรือเปล่าครับ
ก็ยินดีอยากให้มาทุกคนอยากให้ ใครอยากมาก็อยากให้มาเพราะมันเป็นประเทศที่แบบว่าพัฒนามากอะไรอย่างเงี้ยสวัสดิการอะไรดี
แล้วเรื่องของเสื้อผ้าอะไรเงี้ยคนซื้อจากที่ไทยหรือว่าที่เนี่ย
มาซื้อที่นี่ดีกว่าค่ะแนะนำ <laughs> สำหรับความคิดเห็นส่วนตัวนี้อยากให้มาซื้อที่นี่ไม่ว่ารองเท้าหรือว่าอะไรเพราะว่ามันจะเข้ากับสถานภาพอากาศหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเขาอย่างเช่นคนที่อยากจะมาที่เนี่ยครับนะแบบเขาต้องเรียนภาษาอะไรมาก่อนไหมอย่างเช่นภาษาอังกฤษต้องเป็นบ้างหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ก็ดีนะถ้าสมมติว่าได้ภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยคุณก็แบบว่า มีใจไปฝากครึ่งหนึ่งแต่คิดว่าภาษาอังกฤษมันเป็นภาษาหลักภาษากลางหลายคนก็คงอาจจะได้อยู่แล้วอะไรประมาณเนี้ย
อืม
อืม
คิดว่ากี่ปีครับแบบว่าจะเราถึงจะแบบว่าพูด สื่อสารกับฝรั่งรู้เรื่องอะไรเงี้ย
ก็ไม่นานนะถ้าแบบคนใส่ใจหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
โอเคครับก็ประมาณนี้ครับถามรุ่นถามนี่ไปเรื่อยครับเพราะว่าไม่มีอะไรจะคุยแล้วนะตอนนี้
ครับช่วยติดตามน้องนัดด้วยนะครับ
แหมน่ารักจริงๆเลยเนี่ยก็ฝากกดติดตามด้วยครับสำหรับใครที่เข้ามาเนี่ยผมก็เก็บค่าตั๋วคนละ1ไลค์แล้วก็1 sub เลยกันนะครับขอบคุณมากนะสำหรับใครที่เข้ามารับชมนะครับผมโอเคเดี๋ยวตอนนี้เราเดินทางไปแล้วนะครับเดี๋ยวดูสภาพอากาศแล้วก็ ถนนหนทางดีกว่านะครับแล้วก็ไปเจอกันที่ท่าเรือเลยดีกว่าไป ไอ้ที่มันแสงๆอยู่แล้วก็คือต้นคริสต์มาสครับผมก็คือเขาจะ ซื้อต้นพวกนี้ไป ไว้ที่บ้านนะครับ แต่ต้นหนึ่งค่อนข้างแพงใช่ไหมนะเจน
ครับแพงเลยจริงๆ
แล้วนะเจนเคยซื้อไปไว้ที่บ้านไหมครับไอ้ต้นคริสต์มาสอ่ะ
บ้านแม่ย่าอดีตบ้านแม่ย่าเคยซื้ออยู่ หลายบาท
มันหลายสิ่งหลายอย่างที่มันต้องประดับ แอปแล้วก็จะเดินทางไป มอสนะครับผม มอส
너 그래 너 요새 너 조금 이상해졌어. 자꾸만 시도 때도 없이 시무룩하고 고민이 생겼니? 초등학교 영어 수업 시간
แสงสีเสียงนี่ระยิบระยับเลยเนาะ แบบเต็มไปหมดเลยอะ เจนว่าปะ
อืม
내 맘이 움직여. 이상하고 아름다운 느낌이 좋아. 걱정되고 보고 싶은 이런 기분은 현재 진행형. 사실은 나도 뭐가 뭔지 잘 모르겠어.
ถูกที่ว่านี่ อุ้ยถูกจริงเนี่ยครับ12โคนต่อลิตรใช่ไหม95แล้วเจนเติม95ไปครับ
นะเจมดีเซล
ดีเซล 11 โคนเอง
โอ้โห เติมมาจากนู่นแล้วอะ
เพราะว่าที่น่าเติมจำได้เลยก็คือ14
ตะกี้ดีเซล12.17ครับ
ดีเซล 2.17
อยู่นี่ถูกกว่านู้นอีกอะ
내 맘은 아직 ing.
ไปแล้วนะ bye bye ครับ bye bye เจอกัน โอเคครับ อันนี้ก็ผมต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเป็นการขึ้นเรือครั้งแรกของผมนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็กระเป๋าค่อนข้างจะหนักเลยทีเดียวเชียวนะครับ แล้วก็รถนี่รอกันเต็มเลยนะครับ ดูดิ รถรอกันเต็มเลยครับเพื่อที่จะขึ้นเรือนะครับ แต่ว่าผมคิดว่าผมขึ้นฟรีนะครับ เพราะว่าผมเดินเดินด้วยเท้าอ่ะ แล้วก็ตอนนี้เรือยังไม่มานะต้องไปดูต้องไปถามคนแถวนี้ก่อนนะว่า เราจะสามารถ รอตรงไหนได้บ้างอะไรประมาณนั้น นะครับ โอเคไว้เจอกัน ครับ เหมือน ทุกคนที่อยู่ในเรือครับเขาจะออกมาแล้วเราก็ต้องเข้าไปแทนเนี่ย นี่แล้วก็เดินทางนี้นะครับ เขาบอกว่าขึ้นเรือฟรีครับป้ายมันเขียนตะกี้ถ่ายไม่ทันแล้วก็เนี่ย นี่ โอ้โหเฟี้ยวโคตรดูดินะครับรถบรรทุกออกมาเป็นเพียบเลย อุ้ย โอ้โคตรน่ากลัวเลย โคตรน่ากลัวเลยอ่ะ ตะกี้เนี่ยนึกว่ามันจะแบบว่ากระเด็นอะไรแบบเหมือนน็อตมันจะดูดใส่หัวเราอ่ะ <laughs> โอเคขึ้นโอ้โห บันไดไกลมาก นะครับบันไดโคตรยาว ไปเราขึ้นไปเลย ครับผมก็สวัสดีอีกรอบหนึ่งเนี่ยครับตอนนี้เนี่ยผมจะบอกให้นะว่าตอนนี้ดีมากเพราะผมจะได้ไม่เขินกล้องด้วยเนี่ยครับดูเนี่ยครับแทบไม่มีคนเลยเพราะมันโควิดครับ เนี่ย มีอยู่ไม่กี่คนแต่ตอนนี้ผมต้องขอเช็คเวลาก่อนนะว่าเวลากี่โมงตอนนี้บ่าย 3จะ 4 โมงเย็นเนี่ยผมอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ7องศานะครับแล้วก็ฝนตกค่อนข้างหนักเลยนะครับตอนนี้ผมหาที่นั่งได้แล้วนะครับผมไปนั่งตรงนี้นะครับแล้วก็กระเป๋า1ใบแล้วก็นี่ครับผมมีผ้า ไว้ปิด กันโควิด ไม่รู้ช่วยได้มากไหมนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านนอกเรือ ไม่รู้ว่ากล้องตัวนี้มันจะสามารถถ่ายตอนกลางคืนได้หรือเปล่านะครับผมโอเค ไปละ โอเคครับสวัสดีอีกรอบหนึ่งนะครับตอนนี้ผมพาทุกคนมาอยู่ด้านหลังเรือแล้วเนี่ยนี่ผมให้ดูบรรยากาศด้านหลังเรือนะครับ อันนี้ผมไอ้ตรงนี้ที่นั่งของผมนะครับตรงนี้บริเวณตรงนี้แต่เดี๋ยวผมจะไปด้านหน้าเพื่อไปดูถ่ายวิวด้านหน้าด้วยอีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้มันมืดมากนะฮะมืดโคตรโคตร โคตรโคตรเลยแหละนะตอนนี้ผมได้เป็นตัวเองแล้วเพราะว่าตอนนี้ผมเหมือนอยู่คนเดียวนะตอนนี้นะฮะ ดูดิด้านบนเรือ มีอะไรไม่รู้ด้วยวิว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 อยู่นะครับนึกว่าธงชาติประเทศไทยนะเนี่ยอันเนี้ย นะครับแล้วก็คนไอ้ข้างบนนั้นน่าจะเป็น กัปตันเรือนะแต่ว่าเราขึ้นไปไม่ได้นะครับ มันคิดว่ามันมีป้ายอยู่นะ เดี๋ยวผมจะลองถ่ายเป็นปรับเป็นโหมดก่อนตอนกลางคืนเนี่ยว่ามันจะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยนะครับ โอเคครับตอนนี้ถึงท่าเรือแล้วเรียบร้อยนะครับผมก็สงสัยว่าทำไมเขาถึงแบบว่าจอดเรือได้แบบตรงเป๊ะขนาดนั้น นะครับตอนนี้ ฝนน่าจะเริ่มหยุดตกแล้ว ผมต้องเริ่มเดินทางกันแล้วครับ โอเคเนี่ยฝนก็ยังตกกันอยู่นะครับแต่ตอนนี้ อุณหภูมิอยู่ที่4 องศานะฮะ เดี๋ยวเราต้องข้ามไปอีกฝั่ง เดี๋ยวเรามาหารถแม่กันแล้วกันนะครับวันนี้แม่น่าจะจอดรถตรงไหนสักที่หนึ่งแต่ผมไม่รู้นะครับวันนี้ โอเคเนื่องจากวันนี้ครับคนมันเดินทางกันเยอะเพราะว่าวันนี้เป็นวันศุกร์คนก็เลยเดินทางที่จะกลับบ้านกัน แต่ตอนนี้ รถแม่เราอยู่ไหนแล้วเนี่ย โทรหาแม่เลยแล้วกัน โทรถามแกซิว่าแกอยู่ไหน หลับแล้วมั้งเนี่ย ฮัลโหลครับอยู่ไหนอ่ะ
น้องน้องน้องถึงในที่ด่านเก็บเงินยัง
ถึงหน้าเก็บเงินไม่รู้ไปทางไหนอ่ะตอนนี้อยู่วงเวียนไม่รู้จะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาดี
วงเวียน
แล้วก็จะเดินไป เนี่ยเดินไปเรื่อยด้านซ้ายมือโอเคเจอกัน
ด้านซ้ายมือ
เอาละครับตอนนี้ก็ถึงในรถแล้วนะครับผมซึ่ง กว่าจะมาถึงในรถได้นี่ก็คือแบบโคตรเหนื่อยครับเพราะว่าเข้าใจผิดกัน ตอนนี้ เชทินแฟนแม่เป็นคนขับเนี่ยครับแล้วก็แม่นั่งอยู่ข้างหน้า แล้วมันก็มืดมากๆครับผมซึ่งผมจะขอข้ามไปตอนถึง บ้านแล้วแล้วกันนะครับผม แล้วก็ถ่ายไปดูว่าผมจะนอนตรงไหนอะไรยังไงแม่ทำอะไรไว้แล้วเรียบร้อยหรือยังแต่ผมมาถึงรถเนี่ยแม่ให้กินแฮมเบอร์เกอร์อย่างใหญ่เลยครับแล้วก็มีกาแฟด้วยซึ่งดีมาก เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์แม่อยู่ตอนอยู่ในบ้านกันแล้วกันนะครับไปเจอกัน ทิกซี่ เซ่ ทิกซี่
ทิกซี่ เจ๊พอพี่นัท ระวังงับ มันไม่ชอบให้ เล่นโทรศัพท์เวลาเล่นกับมันมันก็ไม่ชอบ ทิกซี่คุมที่คุมที่มามา
ทิกซี่
sit sit sit
โอ้ อุ้ยเจ๋งตอนนี้ก็มาถึงแล้วเรียบร้อยนะครับผมกับที่บ้านพักของแม่นะแล้วก็วันนี้มาถึงแล้วนะครับผมเราก็เลยกลับไว้ทำอาหารเย็นกันนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าอาหารเย็นจะเป็นยังไงไปมีอะไรบ้างนะครับผมโอเคนี่เริ่มต้นด้วยอันนี้เลยนะครับ รวมๆแล้วราคา 1,000 กว่าโคนนะครับผมเป็นอะไรนะแม่ของปูอ่ะ
อันนี้ปูต้ม อันนี้ปูทั้งตัวต้ม 193 โคน ดูว่า ต้อนรับพี่นัท แทน
โอ้
อื
ก็ตกประมาณ400กว่าบาทนะหรือ500ประมาณนั้น
ม 600กว่าบาท
600 กว่าบาท
สามตัว
3ตัว
Ingen vei, vet du.
190กว่าโคนเนาะ
จ้ะแล้วก็อันนี้จะเป็นก้ามจากปูตัวนี้แหละก้ามอย่างเดียว
Nei, nei, nei.
ก้ามมัน
Trixie, nei, du får ikke lov, vet du.
487 คูณ 3 4 32 4 55 1,500 บาท
Du får ikke lov. Kom til pappa.
แต่ก็จะวันนี้มื้อนี้เป็นอะไรบ้างครับแม่มื้อนี้
ก็จะมี
Nei, Trixie, gå ned.
ทิกสิทิกสิ
วันนี้มีปูกับกั้ง
มันสนมากครับตัวนี้สนมาก อันนี้กุ้งอะไรเนี่ย
กั้ง
กั้งเหรอโอ
ค้รับ
สามทุ่ม 43 นาทีเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราไปนั่งกินกันเลย กับเจ้าหมาทิกซี่ ข้าวร้อนๆ
Må du være snill? Nei, det blir noe for deg i dag, så
ขอบคุณครับ
må du roe deg, hva?
มาสกู
Nei.
นี่ครับผมก็เป็นแตงกวานะกับอะไรอีกอันหนึ่งนะ
Hallo. Hallo.
ถั่วลันเตา
แล้วก็มีกั้งเนี่ยครับมีปู มีขนมปัง แล้วมีกามปูแล้วก็มีซอส
อันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดไม่เผ็ดเพราะว่าเขาก็กินได้ด้วย
<laughs>
หลาเลยนะ
Hva sa du?
โอ้ ดูเหมือนง่ายมาก
แต่แม่ทำไม่ได้แม่กินตัวนี้ แต่ แม่กินตัวนี้แม่ไม่ชอบ
Jeg fikser bare med det som er norsk nå.
แกะอันนี้ แม่ว่ามันแกะยาก แม่กินอันนี้
Veldig fin inni.
โอ้
แล้วก็ เอานี้ออกนะเอานี้ออก
มัสเฟต
Det røde, det er rogn.
วาเดฟนู มันคืออะไรครับอันนั้น
Det er unger.
เหมือนกับฟองน้ำ เหมือนกับเหงือกมัน
Det er lus.
แล้วก็จะบีบตรงนี้ มันก็จะบีบตรงนี้ แล้วก็เอาออก
วิธีการกินปู
แล้วเราก็จะมีอุปกรณ์ตัวนี้ใช้ในการกินปูที่นี่
อันนี้กินได้หมดเลย
นี่คือที่ต้องกินที่กินได้
อันนี้คือเมนูกี่บาท ทั้งหมดเป็น
ทั้งหมด1,000 กว่า ก็ 3,000 กว่าบาท
3,000 กว่าบาท เพื่อฉลองเรามานะเนี่ย เนี่ยครับคริสต์มาส
จะมีเฉพาะคริสต์มาส
มีเฉพาะคริสต์มาสเท่านั้นนะไอ้ที่มันเป็นน้ำอัดลมแบบนี้นะครับ
Vi kjendisen.
ชิมหน่อยว่าราคาประมาณนี้นี่จะถูกปากเปล่าแต่ถูกปากแน่นอนอยู่แล้ว เดี๋ยวเริ่มต้นที่ปูเลยเนี่ย นะครับบิ๊กคำ ดูกันว่ามันคุ้มค่าไหม มัน
Det er det de får veldig dypt.
หัวเนื้อปูโคตร ใหญ่
Det er ikke de som de får langs nå. Vi er sikkert på over 100 og nedover til.
นมผักกาด ก็ ขอบคุณด้วยนะครับผมสำหรับใครที่ดูคลิปนี้หรือว่าวิดีโอนี้นะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับแล้วก็ ถ้าเกิดมีเมตตาหรือว่าความกรุณานะครับผมก็กด Subscribe หรือว่ากดไลค์ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ วันนี้ก็คงจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับลาก่อน see you ไปละเจอกัน